สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 19 นะคะ มิถุนายน 2568 วันนี้พี่อยู่ก็อยู่กับสองหนุ่มนะคะสองหนุ่ม น้องชื่อวรวุฒิใจทองเป็นคนลำปางนะคะ แล้วก็น้องธวัชชัยราชพงศ์เดี๋ยววันนี้พี่อยู่ จะมาสัมภาษณ์นะคะ ว่าตั้งแต่เดินเรื่องจนมาถึงวันนี้ใช้เวลากี่วัน แล้วก็รู้จักพี่อยู่ได้ยังไงเริ่มจากวรวุฒิก่อน
ครับ
รู้จักพี่ได้ยังไง รู้จัก
จากเพื่อนครับ
เพื่อนเพื่อนนี่คืออยู่ไต้หวันหรืออยู่ไทย
ไต้หวันครับ
ไต้หวันเพื่อนเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อปฏิวัติ
ปฏิวัติ เดี๋ยวนะ ปฏิวัติเป็นคนลำปางเหรอ
ใช่
จำนามสกุลได้ไหม
วังตา
อ๋อ ปฏิวัติบางตาเออพี่ส่งเขาไป เขาแนะนำว่ายังไง
ครับ
ตอนเขาแนะนำ
ที่แรกเขาชวนไปทำด้วยครับ
ชวนไปทำงานโรงงานเดียวกันกับเขา
ใช่
อ๋อ ตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ว่าง
อ๋อ ตอนนั้นโรงงานเขาไม่ว่าง
ผมยังไม่ว่าง
อ๋อ ผมยังไม่ว่าง <laughs> อ๋อ ทีนี้เราสมัครกับพี่คือเราสมัครออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่ให้ไปตรวจโรคที่ลำปางหรือที่กรุงเทพ
ที่ลำปางครับ
อ๋อ พี่ให้ไปตรวจที่ลำปาง แล้วกลัวไหม เพราะว่าไม่เจอกัน
ไม่กลัวเพราะว่าเพื่อนไปละ
ไม่กลัวเพราะว่า เพื่อนไปแล้ว ยังไงก็ไม่โดนหลอก
ครับผม
อ๋อ โอเค เจอกับพี่ไหมวันมาวีซ่า
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเพิ่งเจอครั้งนี้อ๋อ
ใช่
โอเค ทีนี้งานที่เราได้ก็คือชื่องานเล่อเหรียญใช่ไหม
ครับ ครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไร
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เนาะ แล้วก็ โรงงานนี้อยู่เขตผิงตง อันนี้รู้เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นประเภท มันจะมีเครื่องเชื่อมด้วยนะ เป็นเครื่องมือที่เขาถ่ายมาให้พี่ดูอ่ะ
ครับผม
เป็นแบบยืนเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็มีตอกบัตร แล้วก็มีคนไทยเยอะ โรงงานเนี้ยมีคนไทยเยอะ แล้วก็ รู้สึกว่าการจ่ายเงินโอทีถ้าพี่จำไม่ผิดนี่ น่าจะเป็นเงินสด แต่พี่ไม่มั่นใจว่ายังเหมือนเดิมไหม
อืม
ไม่แน่ใจ อันนี้ในส่วนของไอ้โรงงานเนี้ยนะ
ครับผม
อันนี้เราเดินเรื่องนานไหม
ประมาณ3 เดือนกว่า
3 เดือนเนาะ
ครับผม
เพราะว่าไอ้ตรวจโรคเสร็จ พี่ส่งไปหลายงานอยู่
ครับ
ก็ยังไม่ติด
ครับผม
สุดท้ายก็มาได้งานนี้ มีเพื่อนบินกี่คนงานนี้
7 คนครับ
บิน7 คน
ใช่
อ๋อ มีเพื่อนบินอยู่ เออ บิน อันนี้มาถามน้อง อันนี้แบบธวัชชัย ไอเป็นคนจังหวัดนครพนม
แม่นครับ
แมนสมัครกับพี่จักมือก่อนได้งาน
3 มื้อครับ
<laughs> 3 มือยังบ่ทันนัดตรวจโรคอยู่ <laughs> เออ พี่เพิ่งสมัครผู้ใดแนะนำให้รู้จักพี่
ไอ้ผมเห็นพี่ใน TikTok เลยครับ
เห็นใน TikTok TikTok พี่มีคนติดตามบ่ฮอดร้อยเด้จังได๋คือเชื่อ
ครับ ผมไปค้นหาเบิ่งครับ
อ๋อ ไปค้นหาเบิ่ง
ครับพอดีว่าอยากไปก็เลยไปค้นหาใน
อ๋อ
TikTok เบิ่ง
อืม
ก็เลยไปค้นหาเพิ่มเติมใน Facebook ก็เลยเห็นเพจ
ในเฟซ เห็นเพจ
บัดนี้ก็เลยให้พ่อเบิ่งก็เลยบอกว่าไปสมัครอยู่
อุดร
สำนักงานอุดรเลยครับ
ขับรถจากนครพนมนะมาอุดรนะ จากชั่วโมงแบบนี้
ประมาณ3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงพี่ก็ว่าพี่ว่าป๊าดคือบ่สมัครออนไลน์หรือว่าอยากเห็นบ่
อยากเห็นครับพ่อผมเพิ่นอยากเห็นครับ
อ๋อญาเพิ่นย่านเนาะ
ครับ
เห็นบริษัทเป็นไดบัดนี้ไงบ่
ใหญ่ครับ
บริษัทอยู่อุดร เดินเรื่อง3 มื้อได้งานละ
ได้งานเลยครับ
รวมนับตั้งแต่วันที่สมัครจนมาถึงมื้อบินนี่ใช้เวลาจักเดือน
ประมาณเดือนครึ่งได้
เดือนครึ่งเนาะได้บินเนาะเป็นไงตื่นเต้น
ครับ ได้บินครับ ตื่นเต้นอยู่ครับ
ตื่นเต้นบ่เคยไป
ครับ
มื้อเช้านี่บ่เห็นหมู่ก็ <laughs> ตกใจพี่เลยให้เบอร์โทรเรา
ใช่ไปติดอีกเครื่องหนึ่ง
พี่ให้เบอร์โทรพี่บอกว่าน้องไม่เคยไปไหนแล้วก็ไม่มีเพื่อนทีนี้คนมาบินอ่ะเขาจะรออยู่หน้าหมอชิด
ครับ
ทีนี้อันนี้งานของน้องนี่ชื่องานธวัชชัยนี่ชื่องาน หงหลง โรงงานเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
ไอ้ทำความสะอาดถุงพลาสติกครับ
ทำความสะอาดถุงพลาสติกเด้ออยู่เขตไทเป ทีนี้นะในโรงงานมีคนไทย6 คน แล้วก็มีอั่งเปาให้อยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวนะ มันจะมีของขวัญวันเกิดมีโบนัสมีงานเลี้ยง หักค่าอาหารที่พักอ๋อโรงงานนี้อาหารหากินเอง แล้วก็หารค่าแอร์เพื่อนอธิบายแล้วมันบอก
ครับ
อันนี้ต้องรู้ไว้เด้อ ไป บิน ไปบินเนาะเดี๋ยวพี่พูดเรื่องไปบินก่อน เซ็นสัญญาบินสะดอกว่าผิดเซ็นสัญญาบินวันนี้เนี่ยเซ็นสัญญาบินวันนี้เนี่ย
ครับ
คือเขาจะแจกซิมให้3 ซิม3 ซิมเลยนะ
ครับ
คนละ3 ซิมทีนี้เขาจะให้เราน่ะใช้ซิมโอเค เพราะว่าทีนี้ซิม3 ซิมเนี่ยห้ามเอาไปให้ใครเด็ดขาดหมายถึงว่าถ้าเขาเอาซิมให้แล้วห้ามเอาไปขายอ่ะ
ครับ
เพราะว่าขายไม่ได้เงินแต่เขาจะเอาเบอร์เราอ่ะที่มันลงทะเบียนเป็นชื่อเราแล้วอ่ะเอาไปเป็นมิจฉาชีพหรือไปทำสิ่งที่มันผิดกฎหมายนึกออกไหม
ครับผม
ก็คือถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้ซิมโอเค ให้ไปเปลี่ยนตอนที่กำลังจะขึ้นเครื่อง
ครับ
ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเลยอ่ะลางคนพี่ผมติดต่อทางบ้านบ่ได้มันบ่แม่นซิมเมืองไทยเธอเข้าใจบ่
ครับ
ลางคนบ่เข้าใจพอใส่ซิมเสร็จแล้วนะ ก็คือบ่ติดต่อทางบ้านละค่อยเปลี่ยนแล้วก็ขึ้นเครื่อง
ครับ
แล้วก็ ทีนี้ ก็ ไอ พอเปลี่ยนซิมเสร็จไปถึงนู่น จะมีคนมารับ จะมีคนมารับทีนี้ในพาสปอร์ตเราอ่ะเราจะได้วันที่เราไปบิน
ครับ
ให้ถ่ายหน้าที่มันเป็นหน้าวีซ่า
ครับ
รู้เคยไปไต้หวันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเปิดไปเดี๋ยวจะเห็นอยู่มันจะเป็นหน้าวีซ่าน่ะหน้าวีซ่าน่ะถ่ายรูปไว้ เพราะว่าเขาจะเอาพาสปอร์ตเราไปทำใบกาม่าทีนี้เผื่อเราออกไปตลาดหรือไปร้านค้าหรือไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
เผื่อเราโดนตม.เรียกสมมติ
ครับ
หรือว่าเราเป็นผีน้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเคยมีข่าวมีแม่บ้าน แม่บ้านคนหนึ่งอ่ะเขาเอาขยะลงมาทิ้ง เขาพูดไม่ได้เขาไม่ได้พกโทรศัพท์ด้วยเขาโดนจับ
ครับ
เขาก็ต้องเรียกนายจ้างเขาออกไปประกันตัวเขาออกมา อันนั้นก็คือมันเกิดเหตุการณ์นานมาแล้วแหละ ทีนี้เราก็ถ่ายเก็บไว้ หมายถึงว่าถ่ายในมือถือเราไว้
ครับ
เพราะเผื่อเราไปตรงนั้นตรงนี้กว่าเราจะได้ใบกาม่ามันอาจจะใช้เวลา2-3 เดือนอันนี้สำคัญ
ครับ
เอกสารจะมีแจกให้2ชุด ชุดหนึ่งเอาให้นายจ้าง ชุดหนึ่งให้เรา ในชุดที่เป็นเอกสารส่วนตัวเราอ่ะ มันจะมีใบสัญญาจ้างอยู่ แล้วก็มีหน้าพาสเราอยู่ เราก็ถ่ายรูปใบสัญญาจ้างกลับมาไว้ให้ที่บ้าน ให้เขารู้ว่าเราอะไปงานอะไร แล้วก็มันจะมีที่อยู่ของโรงงานด้วย เผื่อใครอยากส่งอะไรไปให้เรา ทีนี้การส่งห้ามเขาห้ามส่งผลิตภัณฑ์หมู ก็คืออย่าส่งนะ
ครับผม
กุนเชียงหมูยองหมูยออันพวกนี้เอาไปไม่ได้ บางคนวันนั้นพี่ไปส่งบิน ไปบอกว่าหิวข้าว ไปซื้อขนมปังไส้หมูหยอง กินที่ไทยได้ แต่อย่าเหลือให้มันไปถึงไต้หวันนึกออกไหม
ครับ
ทีนี้กินได้ แล้วก็ เรื่องพี่พูดเรื่องซิมเสร็จแล้วไปถึงไต้หวันมีคนมารับเราแล้วเนี่ย จะเอาเราไปตรวจโรคเอาไปตรวจโรคถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะ พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาตรวจทุกวันไหม เขาก็จะเอาเราไปตรวจโรคแต่เขายังไม่หักตังค์เรานะเขาจะหักเดือนแรก เดือนแรกที่ไต้หวันเนี่ยจะโดนหักเยอะ มันจะมีหักค่าตรวจโรค ค่าใบกาม่า ค่าอาหารที่พัก เดือนแรกอย่าตกใจว่าพี่ทำไมผมโดนหักเยอะจัง ทุกคนจะเป็นแบบนี้หมด หมายถึงว่าจะโดนหักเดือนแรกอะเยอะไต้หวันนะ
ครับ
แล้วก็ไปไต้หวันได้ดูคลิปที่พี่ทำไหม
ดู
สิ่งที่ต้องรับให้ได้คืออะไร นอนรวมกัน แล้วก็ คนเยอะ งานสกปรกงานอันตรายที่พักไม่ว่าจะเป็นยังไงก็คือต้องรับให้ได้ อันเนี้ยเราต้องรับให้ได้เพราะว่าเราต้องไปอยู่ รวมกับหลายๆคนเนาะมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัว ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือย้ายงานไม่ได้กลับไทยอย่างเดียวเลย แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอห้องนอนแบบไหนอีกอันเนี้ยสิ่งที่เราต้องรู้นะ ส่วนเรื่องงานพี่ว่าทั้งสองคนน่าจะไม่มีปัญหา ใช้เวลาปรับตัวเด้อบักละ
ครับ
บ่เคยไปไต้หวันอายุได้จักปีก็
21ครับ
น่ะ21 ปีนึงโอ้ยยังเป็นบ่าวน้อยอยู่ ไปใหม่ๆสิคิดฮอดบ้าน อันดับแรกเลยเว้าบ่ได้บ่รู้เรื่อง ย่านตกใจทักมาหาพี่
ครับ
เดี๋ยวพี่เสียวน้ำบัตรไว้ให้
ครับ
บัตรเทื่อหลายหลายหายก็ยังมีน้ำบัตรพี่
ครับ
มันก็สิแอดมาได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หรือเป็นอะไรแบบ บ่รู้จะเฮ็ดจังใดก็ติดต่อพี่มาเดี๋ยวพี่ประสานงานให้ต่อจังซี่นะ พี่ดูแลตลอด แล้วก็เดี๋ยวพี่หาเวลาเข้าไปเยี่ยมเข้าไปหา แต่ว่ามีอยู่อย่างเดียวคือถ้าทำไม่ได้ย้ายแผนกก็ไม่ได้เด้ออดเอาเด้อ
ครับ
21 ปี พี่เฮ็ดงานตั้งแต่อายุ20เท่าใดวะ22 23พี่ไปเกาหลีพี่ไห้ซุมื้อ พี่ไห้แบบว่าเฮ็ดงานแบบอยู่เกาหลีอะเคยไปเกาหลี ไม่เคย มันเฮ็ดงานเร็ว
ครับ
เร็วเว้าภาษาบ้านเฮามันฟ้าวไปตายนะเว้าสมองแล้วซะไป พี่เนี่ยไห้ ให้ว่าเรียนจบสูงไปยังคือได้มาเฮ็ดงานทุกข์ยากลำบากแท้นอนก็นอนแออัดนอนแออัดแบบเตียงสองชั้นพี่ผ่านจุดที่เขาเอิ้นว่าผ่านจุดที่ไปเป็นแรงงานมาแล้วพี่ก็เลยรู้ว่าพวกเราน่ะจะต้องไปเจอแบบพี่
ครับ
แต่พี่น่ะเจอเพื่อนร่วมงานน่ะ ก็ไม่ดีเด้ตอนที่พี่ไปอ่ะเป็นต่างชาติด้วย พี่เข้ากะกลางคืนเขาอยู่กลางวันเขาเสียงดังวิ่งไม่ได้นอนตีกันพี่น่ะตีเขา <laughs> พี่น่ะนักเลงอันนี้อย่าไปเฮ็ดเด้อบ่แม่นว่าสอนไปเฮ็ดเขาเด้ความหมายหมายถึงว่าพี่น่ะรับรู้ว่าการที่พี่มาทำงานจุดเนี้ยแล้วพวกเราจะต้องไปเจอเองอ่ะ
ครับ
มันจะต้องเจออะไร
ครับ
แล้วบ่แม่นว่าสิไปธรรมดาแล้วพี่เสียนั่นเด้พี่ไปผ่านกรมแรงงานเด้พี่ยังถือโกงค่าแรงเอาเธอคิดเบิ่งพี่สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ โอหลายโพดพี่เลยโทรไปบอกกรมแรงงานว่าให้เขาลดโอได้ไหมกรมแรงงานเลยบอกว่าถ้าเขาลดโอหนูจะได้เงินน้อยลงนะเออกับเมียนอีดีเด้บัดย้ำไปอยากได้โอเพราะเขาเฮ็ดโอได้นอนมื้อละ3 ชั่วโมงโอ้พี่เกือบตาย สู้มาอยู่ประมาณ2-3 เดือน ค่อยปรับตัวได้ค่อยปรับตัวได้แล้วทีนี้ก็ใช้เวลาเด้อใช้เวลาเราอาจจะคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่คุยเอาบางคนร้องไห้เด้ ไห้อีหลีเด้เธออยู่บ่ได้เพราะว่า มันปรับตัวไม่ได้ทุกอย่างใช้เวลาเด้อ
ครับ ครับ
สู้เอาถ้าเราเก่งแล้วนะประเทศต่อไปก็จะเป็นเรื่องง่ายแล้ว ถ้าพี่มีประเทศอื่นอีกพี่ก็จะบอกถ้าไม่มีก็อยู่ไต้หวันต่อไป <laughs> อยู่ไต้หวันไปก่อน
ครับ
ครับ
ไต้หวันมันก็พอได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่า เกาหลีหรืออิสราเอลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
น้องรู้อยู่ใช่ไหมเงินเดือนเท่าไหร่ เท่าไหร่เงินเดือน
20,000
28,000ครับ
28,590 เหรียญเด้อ
ครับ
แล้วก็สัญญาจ้างเขาให้ดูหรือยังยังเดี๋ยวดูวันนี้
ครับ
แล้ววันนี้จะมีเซ็นชื่อไม่ต้องใส่คำว่านาย
ครับ
ชื่อนามสกุลโอ้โหหลายหน้ามากเลยนะวันนี้เพราะว่าเซ็นสัญญาบินแล้วก็ปั๊มนิ้วโป้ขวา
ครับ
คน
หลังนามสกุลปั๊มเอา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 แบบเยอะมากอะวันเนี้ยนะ
คนมาไต้หวันอยู่ครับ
ครับ
อยากถามอะไรเกี่ยวกับที่ไต้หวันไหม
อ๋อของเรามี
อ๋อต้องซื้อรถไหม
เกาหลีนะเอ้ยไม่ใช่
ใช่
ใช้
ไอ้ไต้หวันอย่างเดียวนะครับ
ซื้อรถไหม ต้องซื้อ
44
เราถามพี่ว่าอะไรนะซื้อรถ
ก็รับอยู่นะครับแต่ว่า
ต้องจำเป็น
ต้องจำเป็นไหมคือเราไปอยู่ก่อนแล้วเราดูว่า บางทีคนเก่าอ่ะเขาจะมีอะไรนะมีรถ
มือสองเหรอ
มือสองหรืออะไรเราดูรายได้เราด้วย
ครับ
แต่ส่วนมากอ่ะพี่ก็เห็นเขาซื้ออ๋อพี่ลืมบอก บ้านเขาเนาะกับบ้านเราเด้อบ้านเขาหมวกกันน็อกคันถือจับเสีย200แล้วก็จบบ้านเขาบ่ได้เด้ ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกพอโดนจับแล้วเข้าไต้หวันไม่ได้นะ
โอ
เอออ่ะกฎหมายบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ
ครับ
หมดสิทธิ์เลย จบข่าว เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนคือถ้า ขับรถไฟฟ้าบ้านเขาอ่ะ ใส่หมวกกันน็อกนะ
ครับ
เพราะคนของพี่โดนมาละ ออฟฟิศเอ้ยไม่ใช่ออฟฟิศดิบริษัทอยู่ใกล้เซเว่นออกไปแป๊บเดียวจะไปซื้อบุหรี่
อืม
จำตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีเลยโดนจับเรียบร้อยเลย ช่วยผมหน่อยพี่ช่วยไม่ได้ เออบอกเลย แล้วก็เรื่องยาเสพติด ถ้าเขาตรวจเจอเป็นฉี่สีม่วงเขาจะสุ่มตรวจ สุ่มตรวจเขาไม่บอกนะ แล้วก็โดนส่งกลับอ่ะแต่อันพวกเนี้ยกลับไปได้ ถ้าฉี่สีม่วง แต่ไอ้ที่ไม่ได้ก็คือเมาแล้วขับอีก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องอยู่ไต้หวัน แล้วก็หนีแท็ก ก็คือจังได้ก็อยู่บ่ได้เฮ็ดจังได้ก็อยู่บ่ได้เลยเนี่ย ก็คือก็ต้องกลับมา
ครับ
เดินเรื่องใหม่อย่างเดียว เออบอกอันนี้บอกไว้ต้องรับรู้นะพี่สิบ่ตัว
ครับ
แต่ว่าจังใดก็สู้เอาเด้อบักล่ะ
ครับผม
คือพี่เนี่ยพี่ก็อดเอาพี่ก็ให้ เอา อันตั้งแต่กับข้าวเอาจืดจืดพี่ได้กิน อะไรนะต้มถั่วงอกใส่น้ำเหมือนใส่ถ้วยเห็นไหมอันเขาเกาหลีนะ
ครับ
น้ำปลาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไปใหม่ๆนะพี่นะแทบจะร้องไห้กินข้าวเสร็จไม่ได้พักเด้พี่นะ
ครับ
กินข้าวเสร็จทำงานต่อ เขาจะเรียกพี่ยานิซ่ายานิซ่าเขาเรียกยานิสาไม่ได้ไงภาษาเกาหลีอะบอกยานิซ่ามาทำงานเร็วๆปัลลีปัลลีเขาบอกทำเร็วๆพี่บอกโอ้ชีวิตฉันอ๋อพี่ก็เลยเข้าใจว่าเออเรามาทำงานจุดนี้นะเราจะส่งใครไปเราต้องพูดความจริง
ครับ
เพราะทุกวันนี้ถ้าการที่เราโกหกไปอ่ะมันไม่ดีใช่ไหมมันเหมือนว่าพี่หลอกผมไปไหนบอกว่างานมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อันนี้พี่พูดให้เรารับรู้เลยว่าเราปรับตัวนะ เราจะมีเพื่อนร่วมงานหลายคน เราจะต้อง เจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่อาจจะไม่ชอบ เราเคยอยู่บ้านสบาย เราเคยอยู่แบบนี้ ทุกอย่างพอปรับตัวแล้วอ่ะ ไม่มีใครอยากมาไทยเลย อยากจะกลับไปอีกแต่ไปไม่ได้เพราะครบ12 ปี ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเป็นอยู่อ่ะเหมือนพี่ไปเที่ยวน่ะ พี่ไปเที่ยวน่ะ
ครับ
โอ้ยพี่นี่ชอบมากเลยไปห้ามื้อไป12 13บ่อยากมาฮอดเมืองไทยมวนหลายไปอยู่แล้วมันจะแรก ๆ มันอาจจะบ่ลึงนะเขาเอิ้นอ่ะ
ครับ
พอได้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ได้ไปเจออะไรนู่นนี่นั่น แล้วมันกับจะเพลิดเพลินไปนะเจอเพื่อนเจออะไรไปอย่างนี้นะถ้าเจอเพื่อนดีก็ดี ถ้าเจอเพื่อนแบบพาเล่นการพนันยาเสพติดหรืออะไรก็ไปทางแวเด้
ครับ
เออพี่ซอยบ่ได้เด้ เออเด้อ
ครับ
มีหยังสิถามบ่ ไม่มีพี่พูดหมดแล้ว พี่พูดเยอะมากเลย พี่พูดเยอะมากเลยเอาโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวให้น้องสองคนอ่ะนั่งเล่นก่อน เพราะว่าข้างล่างเดี๋ยวเขาจะเรียกให้ลงไปเซ็นเอกสาร
ครับ
จะถามอะไรพี่ก็ค่อยถามอีกทีนึงคิดอะไรออก อยากถามก็ค่อยถามเนาะโอเค